สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องบุรุษเขาใหญ่สาย 2นะครับ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เป็นวันอังคารเนาะ ออกฝึกนกนะครับ วันนี้ก็จะออกฝึกเจ้าหลิ่วห้อยนะครับ นี่นะครับ อยู่ในเพนียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกฝึกแถวใกล้ๆบ้านนี่นะครับ เข้าเพนียดครั้งแรกนะครับ เอาฤกษ์งามยามดีไว้ก่อนนะครับ <laughs> วันอังคารเนาะ นี่นะครับ เจ้าหลิ่วห้อยนะครับ อยู่ในเพนียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาลุ้นมาชมกันว่าจะขันหรือเปล่าครับ นี่นะครับ จะขึ้นสายสลิงนะครับ ใกล้ๆบ้านนี้นะครับ ไปเจอกันที่หมายเลยครับ ไปครับ นี่นะครับ ก็จะใส่สายสลิงต้นนู้นนะครับ เสาต้นนู้นนะครับ ก็จะตกใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้าเพนียดครั้งแรกนะครับ ย้ายมาอยู่กับผมเนาะ ไปครับ เดี๋ยวผมเอาเจ้าหลิ่วห้อยขึ้นสายสลิงก่อนนะครับ ไปครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เจ้าหลิ่วห้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นู่นนะครับ มาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันว่าจะขันหรือเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปหาที่ตั้งกล้องก่อนนะครับ ไปครับผม นี่นะครับ เจ้าหลิ่วก็เมื่อกี้ขันอยู่นะครับ ขันไปคำสองคำนี่นะครับ ขันโยนเนาะ ผมก็กดถ่ายไม่ทันนะครับ อันนี้ก็แต่งดอเลยครับทีเนี้ย ก็ฝึกกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเจ้าหลิ่วนี่อยู่ในสถานะนกพร้อมฝึกนะครับ เพิ่งเข้าเพนียดครั้งแรกนะครับ ก็จะยังตกใจอยู่เนาะ แต่ว่าอยู่ในกรงอยู่ก็ขันแล้วเรียกแล้วคูแล้วนะครับ เล่นแล้วเนาะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ วันอังคารนะครับ ก็เลยลองเอาเข้าเพนียดดูนะครับ โอเคครับ ก็จะได้ย้ายไปไว้ต้นหน้าบ้านนะครับ ก็จะทิ้งไว้เลยนะครับ ทีนี้ครับ ก็นู่นนะครับ ช่วงเย็นๆ นู่นนะครับ จะได้เก็บเนาะ ไปยะหน้าบ้านก็น่าจะไม่ได้ถ่ายนะครับ น่าจะไม่ได้ถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เพราะว่าตรงนู้นก็จะถ่ายยากนิดนึงนะครับ ถือว่านิ่งใช้ได้นะครับ สำหรับเจ้าดิ่วเนาะ เข้าเพนียดครั้งแรกนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้ครับ ก็เอาเจ้าดิ่วออกยืดเส้นยืดสายเนาะ ออกเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ก็คนเฒ่าคนแก่ ถือว่าอาจารย์รุ่นเก่าๆ นะครับ ท่านบอกว่า ฝึกนกวันอังคารนะ ถ้าเป็นต่อเขาจะหมานนะครับ ก็ลองทำหลายๆ แบบ หลายๆ อย่างดูนะครับ ก็จะเก่งด้วยนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้ครับ ฝากติดตามช่องบุรุษเขาใหญ่สาย 2 ด้วยนะครับ ฝากติดตามเจ้าดิ่วด้วยนะครับ ก็ต่อไปก็น่าจะได้ออกบ่อยๆ นะครับ ก็ดูความพร้อม ดูพัฒนาการเขาไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าเขาเล่นเนาะ ก็น่าจะได้เอาออกเรื่อยๆ นะครับ สำหรับเจ้าดิ่วนะครับ เพราะว่าอายุเขาได้แล้วเนาะ อายุปีกว่าแล้วนะครับ แต่เพิ่งย้ายมาอยู่กับผมนี่เพิ่งได้จะ 2 อาทิตย์นะครับ ก็ถือว่านิ่งใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ฝากติดตามช่องบุรุษเขาใหญ่สาย 2 ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเจ้าดิ่วนะครับ นกฝึกตัวใหม่ของผมนะครับ เข้าเพนียดเป็นครั้งแรกเนาะ เป็นนกดิ่วตัวแรกของผมเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่ดิ่วตันนะครับ เป็นดิ่วห้อยเนาะ ดิ่วยาวๆ ก็นานๆ ก็จะมีหนึ่งกุกมาแกมนะครับ โอเคครับ ก็จะลาไปกับเจ้าดิ่วเลยนะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม